เฉินเยี่ยนซิน อย่าวิ่งออกนอกประตู รีบวิ่งกลับไป
พอแล้ว วิ่งกลับไปให้พวกมันฆ่าหรือไง อะ
นางนี่ เก่งดีนี่ <laughs> ฉันชอบ
สกปรก แกหาเรื่องเองนะ หลีกไปไอ้อ้วน
เรื่องนี้มันไม่จบแน่ ปึ้ง
สวยแล้ว
ให้วิ่งกลับไปก็ไม่เชื่อ กลับไปตรงนู้นยังกระโดดหน้าต่างได้ ตอนนี้เป็นไงล่ะ เป็นอะไรครับท่านประธาน ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครตีฉันเลย แกกล้ามาช็อตฉัน เอาคนนอกออกมาให้หมด เรื่องนี้มีคนตาย ครับ ได้ยังไง งานนี้ไม่เคยมีใครเอาใจแค่คนเดียว ท่านครับ งานนี้ไม่ได้มีแค่คุณที่มาร่วมงานนี้ แต่คุณหนูคุณสูงส่งในเมืองเกินไปหรือเปล่าครับ กล้าขัดคำสั่งนายเหรอ คิดว่ามีเงินแค่นั้นอยากได้ทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ เหมือนที่เขาเล่ากันมาเลย ฆ่าคนได้โดยไม่กระพริบตา
ตายแล้วเหรอ
ยังยืนทำอะไรกัน ให้ข้าบอกพวกแกออกไปหรือไง ไสหัวไป ตระกูลปันมีอำนาจมากในเมืองนี้ไม่กล้าขัดคำสั่งเลย
ไปดีกว่า ชีวิตมีค่า